กระดูกทับเส้นเป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมา2-3 เดือนแล้วครับ
ครับผมไม่ทราบว่าบ้านคุณน้าอยู่ตรงไหนอะครับ
พระประแดงครับ
พระประแดงนะฮะ
ครับ
โอ้แล้ววันนี้รู้ได้ยังไงว่าจะมีการมารักษา
ผมดู พอดีเพื่อนเขาดูข่าวครับ
อ๋อเพื่อนดูข่าว
เขาลงข่าวมาเขาลงข่าวในทีวีครับเขาก็เลยแนะนำมา
อ๋อ เขาเลยแนะนำมา
ส่งครับส่งไลน์ส่งคลิปมาให้ผม
อ๋อ
ผมก็เลยสนใจอยากจะมารักษาครับ
อ๋อ แล้ววันนี้คุณน้านี่ มั่นใจ100%ว่าที่นี่รักษา
ก็ผมเห็นในคลิปแล้วเขา คนที่แย่ๆมาเขาหายกันไปอ่ะผมก็เลยอยากจะมารักษาครับ
อ๋อ ก็เลยอยากจะลองดู
ครับ จริงๆหมอก็ให้ผมผ่าผมหนีผ่ามา
อ๋อ อ๋อไม่อยากผ่า
ไม่อยากผ่า
ผ่าแล้วมันเจ็บตัวเนาะ
ครับมันก็เราก็ไม่รู้ว่าผ่าหลังผ่าแล้วมันจะเป็นยังไง เราก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ผมเห็นในคลิปแล้วเนี่ยเห็นคนที่เขาแย่ๆมารักษาแล้ว
อืม
หาย
แต่นี่เดินเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เลย กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงไปหมด
น้อง อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย
เขาบอกว่าหมอบอกว่าไอ้ กระดูกอะหมอนรองกระดูกมันไปทับเส้นประสาท
อ๋อ
ไปทับเส้นประสาทแล้วมันเลือดมันเส้นเลือดมันบี้ มันก็เลยลงมาเลี้ยง ที่ไอ้ขาไม่ได้
อ๋อ
มันก็เลยทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อแล้วก่อนที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยคุณน้าใช้ชีวิตปกติ
ทีแรกชักปกติแล้วมันก็ทีแรกมาเลยนะมันก็ทนปวดอยู่นะคิดว่าเราคิดว่ามันปวดหลังธรรมดาไง
อืม
พอทีนี้พอนานวันเข้ามามันก็เริ่มชาลงขา
อืม
พอเริ่มชาลงขาเท่านั้นมันโจมตีเร็วมากเลยไม่กี่วันเองไม่กี่อาทิตย์เอง
อืม
พับไปเลย
อ๋อพับไปเลย
<laughs> ง่อยกระลอกเลย
แล้วไปรักษามากี่โรงพยาบาลแล้วครับ
ผมไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเมืองสมุทรปู่เจ้าเนี่ย
อืม
เขาก็แนะนำให้ผมผ่าแต่ตอนนั้นผมก็ยังเดินได้กระยองกระแยงอยู่
อ๋อ อืม
แต่มันเริ่มขาก็เริ่มอ่อนแรงแล้วแหละ
อ๋อ
ตอนนี้ผมก็ไอ้ความที่ว่ากลัวไง
อืม
เพราะว่าเห็นหลายๆคนบางคนผ่ามาแล้ว
ไม่ดีขึ้น
ไม่ไปมันก็อย่างว่าคนนู้นก็ไม่ มันยังไงบางคนก็แนะนำให้ผ่าบางคนก็ไม่แนะนำให้ผ่า ผมก็สองจิตสองใจ
อืม
ก็อยากจะหายทางวิธีธรรมชาติดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมันก็ต้องไปผ่าสมมตินะ
อ๋อ
คุยกัน
อ๋อโอเคครับ
แต่นี้มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งผมก็อยากจะมา
อ๋อ
มาเปิดบุญฮะเปิดบุญในที่นี้เราไม่ได้เรียกร้อง เรียกร้องคือ1 บาทเท่านั้น แล้ว ยกพันคูณ1 บาทจะให้หมอก็ให้หมอไม่ได้เรียกร้องเลยเอ้ยเธอจะต้องหายเท่านั้นเธอจะต้องหายเท่านี้ คนละ100 200 300 500 พันหมื่นแสนไม่มีครับที่นี้แล้วแต่ จะ ช่วยค่าน้ำมันหมอไปเปิดบุญในที่ต่างๆเฉพาะภาคกลางนะครับเฉพาะภาคกลาง ผมไม่ได้ออก เหนือสุดใต้สุดนะฮะ ตกสุดใต้สุดไม่มีนะฮะเฉพาะภาคกลาง ทีนี้ใครเป็นอะไรก็วิ่งมา โทรถามสอบถาม ว่าหมอรักษาที่ไหนแล้วหมอรักษายังไงสอบถามได้นะครับ อันนี้เราทำแล้วหายจริง นะครับอันนี้ศาสตร์โบราณนะครับ ในแขนงที่ทำคือศาสตร์โบราณ แพทย์แผนไทยสมัยโบราณประมาณนี้ฮะ นะครับแพทย์ทางเลือกครับ ทุกคน เห็นในวันนี้ ถามเขาได้คนที่เสร็จแล้วเป็นอย่างไรบ้าง นะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยหมอรักษาจริงหรือได้จริงหรือลองถามคนที่เสร็จแล้วว่าเขาหายไหม เป็นอะไรมา
รบกน9ได้ท่านประสานท่านอาจารย์สุรพล มารักษาผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ผู้เป็นวิทยาทานเป็นบุญกุศลครับก็อาจารย์ท่านมีจิตกุศลก็เลยผมก็เลยประสานวัดกำแพงมาเพื่อให้อาจารย์มาทำการรักษาประชาชนทั่วไปครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม วันนี้ ทางท่านเสี่ยเชิญผมมาให้มาดูแล คนเจ็บไข้ได้ป่วยอัมพฤกษ์และอัมพาตนะครับเส้นสมองตีบ หูตาจมูกปากเกี่ยวกับระบบเส้นสมองสั่งมาทางนั้นทีนี้ถ้าเส้นสมองตีบมันก็ไม่ค่อยสั่งตาก็มัวหูก็อื้อจมูกก็หายใจไม่พอปากก็พูดได้ไม่เต็มที่ ระบบเส้นสายมันสั่งมาจากสมองหมดเลย ในที่นี้เรามารันเส้นสมองใหม่ นะครับ
ในการรักษานี่รักษายังไงมั่ง
รักษาก็รันเส้นที่สมองแล้วก็ คอบาไหล่ แล้วก็ลงลำตัวลงขา เส้นทั้งหมดครับ ของเราไม่ได้นวดนะครับเรื่องเส้นทั้งหมดเลย
ในส่วนตรงนี้มีค่ารักษาพยาบาลไหม
ไม่มีครับ ค่าพันครูครับบาทเดียว ไม่ได้เรียกร้องจากคนไข้เลยนะครับตรงนี้
ในวันนี้นะครับที่มีโอกาสนะครับได้มาตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ อนุกรรมการกตตรบกร9นะครับคุณกฤษดาลิมพนะถาวรนะครับและก็คุณพี่สมศักดิ์ศรีวิมลสริท่านเป็นอนุกรรมการกตตรบกร9นะท่านไปรักษามาก่อนนะไปเป็นหนูทดลองยา ไปรักษากับคุณหมอมาเห็นว่ารักษาแล้วมันดีขึ้นนะครับท่านก็อยากทำบุญต่อ ทำบุญต่อ ก็เลย เรียนเชิญอาจารย์นะครับมาทำการรักษาที่วัดกำแพงนะผมเป็นตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.ท่าข้ามนะผ่านมา ผมมาประสานกับทางวัดกับทางเจ้าวาดนะครับท่านก็อนุเคราะห์อนุญาตนะครับต้องขออนุโมทนา
ประเมินแล้วเนี่ยแล้ววิธีการรักษาเบื้องต้นยังไงบ้างครับ ที่จะเริ่มทำการนวดทำการ
ครับ
ครับ
เอามาดูนี่ครับ มาดูทางนี้ครับมาดูทางนี้ สังเกตว่าคนนี้ พี่สาวคนนี้เป็นอย่างไรมานะครับสังเกตเลย
ครับ
ดูจากตา มองกล้องครับ
ครับ
ตาใหญ่ข้างหนึ่งตาเล็กข้างหนึ่ง
ครับ
มันตีบข้างตาใหญ่
ครับ
ไอ้ข้างสมองข้างนี้มันสั่งข้างนู้น
อ๋อซ้ายซ้ายสั่งขวาขวาสั่งซ้าย
ถูกครับ
ครับ
พอเราก็ต้องมาเอาเส้นเลือดสมองไอ้พวกนี้ที่ตีบออก
ครับ
ปั๊บตาก็จะโล่งตาจะใสเลย
ครับ
เลือดเลี้ยงสมองได้เต็มที่สมองก็สั่งจ่ายมา ที่ใบหน้า
ครับ
ไอ้มันสมองมันก็เลี้ยงด้วยเลือดเต็มที่มันก็ฟูพอฟูปุ๊บมันก็สั่งจ่ายมาที่ใบหน้า
ครับ
ใบหน้าเฮ้ยใบหน้าใสได้
ครับ
ใบหน้าไม่ดำไม่คล้ำ
ครับ
บางคนตีบจนเป็นฝ้าเลือดเลย นะครับ อันนี้พอทำปุ๊บมันก็จะรันแขนขา ให้เลือดไปเลี้ยง
หมายถึงว่าก็เดินสะดวกเหมือนเดิม
ร่างกายสมบูรณ์ ใช่
แล้วอาการลักษณะอย่างคุณพี่เนี่ยครับ คุณหมอประเมินว่าเป็นมานานยังครับ
อันนี้เหรอฮะ ก็ ต้องมีหลายปีแล้วครับ หลายปีฮะ ออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่มาแล้วฮะ
อ๋อครับแล้วถ้าปล่อยไว้เนี่ยถึงกับอัมพฤกษ์อัมพาตเลย
ปวดคอ เส้นสมองตีบปั๊บ
ครับ
มันกินคอด้วยแล้วก็ มันก็เดี้ยงไปข้างแล้ว
อ๋อ
นะอันนี้ตีบครับ กระดูกข้อต่อคอตัดการสั่งงาน
ครับ
ทางนู้น รอเอามาพึกเลย
อ๋อครับ
นะครับ
ลักษณะนี้ของคุณพี่นี่เป็นซีกด้านขวาใช่ไหมครับ
เขาตีบข้างนี้ลงข้างนู้น
อ๋อ
นะครับ
ขวาลงซ้าย
ตีบข้างขวาลงซ้าย อ่อนแรง
ครับ แล้วที่ผ่านมาคุณพี่เป็นอาการอย่างนี้ไหมครับมีอาการปวดมีอาการชาปลายขาใช่ไหมครับ
อันนี้คอบาไหล
อ๋อครับ
นิ้วล็อกแล้วก็ปวดซนนะเหมือนนิ้วซน
ครับ
นะครับเป็นมากี่ปี ฉีดยา หมอนัดผ่าแล้ว หมอนัดผ่าแล้วแต่ไม่ผ่า
ครับ
ปั๊บเดียวครึ่งนาทีหายเลย
อ๋อ
คืออะไร หายแล้วครับ
มาทดลองทางเลือกใหม่ใช่ไหมครับ อันนี้มาครั้งแรกอะ จากไหนมาจากไหนครับพี่
มาจากเขตนะ
อ๋อ มานี่คือมาจากเจ้าที่มาทดลองคนแรกแล้วหายจริงครับ
อ๋อตอนนี้งอได้แล้ว